สาเหตุของอาการท้องผูกในเด็กนะคะ ต้องบอกว่ามีหลากหลายสาเหตุมาก อาจจะเกิดจากพฤติกรรมการติดเล่น ติดเพื่อน ก็จะทำให้เขาลืมอุจจาระหรือว่ากลั้นอุจจาระ อีกพฤติกรรมหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือการกินได้รับกากใยหรือสารอาหารไม่เพียงพอ เมื่อมีการท้องผูกมากบ่อยๆ แล้วจะทำให้อุจจาระที่อยู่ในลำไส้ใหญ่เนี่ยแข็ง เด็กต้องเบ่ง เบ่งปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกเจ็บ หรือบางทีมีเลือดออกปน แล้วเกิดการฉีกขาดของทวารหนัก ส่งผลให้เกิดอาการท้องผูกเรื้อรังได้นะคะ อาการท้องผูกเนี่ยมีผลต่อพัฒนาการของเด็กนะคะ เมื่อเด็กไม่อยากจะขับถ่าย เขาก็ไม่อยากกินอะไรเพิ่มเติม บางทีก็จะทำให้เกิดการขาดสารอาหารของเด็กได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีผลต่อด้านอารมณ์และจิตใจ แนวทางแก้ไขนะคะ ปรับพฤติกรรมนะ การขับถ่าย พฤติกรรมการกินค่ะ เพิ่มกากใยอาหาร แต่เราต้องยอมรับใช่ไหมคะว่าหนูๆของเรานะคะ รับประทานผักผลไม้ยากเหลือเกินนะคะ เพราะว่ากลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ไม่ชอบรสชาติบ้าง หรือรู้สึกขมบ้าง ก็จะทำให้เขาปฏิเสธการกินกากใยที่จากผักผลไม้นั่นเองนะคะ นวัตกรรมการสกัดกากใยอาหารจากข้าวโพดที่มีชื่อเสียงประเทศหนึ่งนะคะ ก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ไฟเบอร์จากข้าวโพดในประเทศญี่ปุ่นที่สูงถึง 85% อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ คือการรับประทาน corn fiber หรือไฟเบอร์จากข้าวโพดเป็นระยะเวลาติดต่อกัน 14 วันเนี่ยค่ะ จะทำให้เพิ่มมวลอุจจาระ แล้วก็เพิ่มความถี่ของการขับถ่ายได้อย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็สามารถรับประทานต่อเนื่องได้มีความปลอดภัยค่ะ ตัวกากใยอาหารจากข้าวโพดหรือ corn fiber นอกจากจะมีหน้าที่เป็นกากใยอาหารแล้ว ยังเป็นหน้าที่ในเรื่องของพรีไบโอติกด้วยนะคะ พรีไบโอติกมีความสำคัญคือเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ พบว่าเมื่อเรารับประทานพรีไบโอติกอย่างเพียงพอจะเกิดการสมดุลของลำไส้ แล้วก็ทำให้เกิดการขับถ่ายเป็นไปตามปกติในระยะยาวได้ค่ะ เมื่อมีอาหารของจุลินทรีย์แล้วนะคะ ตัวจุลินทรีย์เองก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ต้องทำงานควบคู่กันนะคะ แล้วก็ต้องมีปริมาณเพียงพอทั้งอาหารของจุลินทรีย์ แล้วก็ตัวจุลินทรีย์นะคะ ฉะนั้นตัวจุลินทรีย์นี่เองแหละค่ะ เรียกว่าโปรไบโอติก ฉะนั้นตัวโปรไบโอติกนะคะ มีความสำคัญในแง่ของการขับถ่าย แล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในเด็กด้วยค่ะ เมื่อมีอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้อย่างพรีไบโอติกนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยคือตัวจุลินทรีย์เอง ก็คือโปรไบโอติกนะคะ สองตัวนี้ต้องทำงานร่วมกันนะคะ ทั้งพรีแล้วก็โปรไบโอติกนะคะ การทำงานร่วมกันเรียกว่าซินไบโอติกนั่นเองค่ะ ตัวซินไบโอติกนี้เองนะคะ มีผลงานวิจัยว่าจะสามารถช่วยทำให้เกิดสมดุลในการขับถ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงในระยะยาวมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ